เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม <laughs> โอเคครับก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับย้ายรถแมคโครไปลอกคลองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินไปถมบ่อนะครับนี่เลยครับมากับทรงใต้แล้วก็ สาม เอ็ม นะครับผมอันนี้เป็นหัวลากของอ่าบางฟ้านะครับผมก็รถแมคโครโคบัสุก็จะใช้คันนี้ในการขุดดินลอกคลองนะครับผม
พี่เกม พี่เกม
ก็เดี๋ยวเราจะย้ายรถไปที่หน้างานก่อนนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราเอาดัมลงก่อนนะฮะอ่า ไปครับผม
ไป
เฮ้ยทำไมดัมพี่ไม่ลงวะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่า ลงแล้วไปไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้อ่าหัวลากนำนะครับ
แมคโครไปก่อน
ไปไปฮะไปฮะ ย้ายรถไปที่หน้างานใหม่ครับผม
ไป
ล็อกคอหน่อย
ขอลากไปได้ไหม
อ่าไปฮะ หัวลากก็อาจจะขับลำบากหน่อยนะครับในเมืองนะฮะก็ต้องทำใจครับ
ถนนมันเล็กนะทุกคนนะ
ถนนมันเล็กครับแออัดนะฮะอยู่ในเมือง ในเกมเดี๋ยวเกมมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะหน้างานนะ
ผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมตามปาไปก่อน
ที่เทอ่ะ
<laughs>
เอ้ยงั้นงั้นพี่ต้องขึ้นก่อนแล้วแหละจังหวะนี้
อ๋อที่เทอ๋อที่เทผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วรถจอดอยู่ตรงนี้ผมเห็นแล้ว
<laughs> โอ้ยรู้ รู้เลยทีนี้บอกบอกจะขึ้นก่อนรู้เลยทีนี้
รถไถผมเห็นรถไถไงพี่ผมรู้เลยอ่ะ
โอ้ รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะบอกว่าพี่จะขึ้นก่อนนี่รู้เลยอ่ะ
คนรู้มากไงพี่ธรรมดาครับผม
<laughs> รู้มากจัด
ไปไปไป
เดี๋ยวไปครับ โอ้จริงๆอยู่แค่นี้เองนะเนี่ย
ใกล้อะพี่
นี่ไงถึงแล้ว
เราเอาสองเคมานะทุกคนนะ
จอดจอดจอด
เอาไม่ได้เอาสิบล้อมาเหรอ โอ้พี่น้อยเกมพี่น้อยเกมไปขวางทางไอ้รถแมคโครนั่นน่ะ พี่น้อยเกมทำไมไม่เลี้ยวขวาออกไปแอบก่อนเหรอพี่น้อยเกม
ไม่เป็นไรพี่
ไม่อยากให้
ไม่เป็นไรพี่
โรโรเบตถอยลงล่างเลยก็ได้
ดูดูไอ้ปาล์มดู ไอ้ปาล์มมาดูดิ
<laughs>
มาดูดิมาขวางมาขวางพี่ไว้เลยว่ะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ไม่ได้ขวางพี่โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเกินเกินเกิน
รถตีวงไม่ได้พี่รถตีวงไม่ได้อะ
อะไรตีมันไม่ได้พี่ให้เกมเลี้ยวขวาไปแอบก่อน
เอ๊ะพี่ รอ
ให้แมคโครลงก่อน
รอแมคโครก่อนพี่รอแมคโครไปก่อน
ไอ้มันเกะกะแมคโครนั่นน่ะมันเกะกะแมคโครนั่นน่ะ
รอแมคโครลงก่อนก็ได้ เทไม่ไม่เกะกะนี่ไงพี่ไม่เกะกะพี่ไหนวะ
โอ้ชนกระจกเราอีกเห็นไหมน่ะ
ไปได้ไปได้ไหนวะพี่เห็นนะเออไปได้
น่ะ ชนชน ชนขอบสะพานอีก
เอาเอาเอาแมคโครไอ้ปาล์มปาล์มแกล้งกันนะทุกคน
น่าเห็นไหมชน เอามันเกะกะไง
โอ้โหกว้างขนาดนี้ว่าเกะกะพี่เวอร์
เอา ไม่เกะกะมันจะชนเหรอนั่นน่ะ
อ่า
ดูดูเขากลัวไม่ได้ขึ้นครับทุกคนดู
เออ เฮ้ย
ข้างล่างก็เอาโรเบตกันได้ด้วยนะ
นี่
โอเคไม่เอาโรเบตไปเก็บก่อนแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรพี่พี่ผมให้พี่ขับเลยผมขับหัวลากไม่เป็นพี่
เอา
เต็มที่เลยพี่
ยังชอบเลย
<laughs> ไอ้ปาล์ม
เออ เต็มที่ครับผมเต็มที่
โอ้
ขับไม่เป็น
อะไรวะ
พี่เกมพี่เกมไปก่อนจอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บหัวลากก่อนครับเออเสียเกมนี่ไม่มีน้ำใจเลย
ผมขับไม่เป็นโอ้โหพี่พี่อย่าว่ากันอีก
ขับไม่เป็น วันก่อนเห็นขับอยู่เลยอ่ะโอ้โหตายละ
ผมขับตอนไหนไม่มีพี่
ขับลงบ่อด้วยนะ
เออขับลงบ่อ อ่ะ เดี๋ยวเราแอบไว้ตรงนี้แหละครับทุกคน
โอ้พี่ไม่เปิดไฟ
เอาทำไมอ่ะ
สว่าง
เฮ้ยมันมีมันมีไฟหลาย
สว่างวาบเลยพี่
step ด้วยเหรอ เฮ้ยเย็ดเข้เฮ้ยนี่ไงมีไฟ step ด้วยป่ะเฮ้ยเท่ป่ะ ทุกคน รถเขาครับ โอ้ต้องแบบ
กันได้
ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะฮะนี่เลย สวยจริงครับสวยจริง
ตรงนี้ปาล์มตรงนี้ แต่ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นมันชิดเกินไป
เอายังเสียเกม โอ้โหลัดคิวนะเนี่ย
แขนไม่ถึง
แขนไม่ถึงด้วย
โอ้
เอาปาล์มอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขยับใหม่ อ่าทุกคน
ป่าข้าวโพดนี่เกะกะจริงว่ะ
มาตรงนี้อ่ะ
ลุยป่าข้าวโพดได้ไหมนี่
ได้ไหมถึงไหม อีกนิดนึงได้ยัง โอเคผมตรงนี้นะทุกคนนะ สาม เอ็ม ครับผม สอง เค
ใช่เปล่า
เออพี่ไม้ พี่ไม้เขาถอยมาแล้วอ่ะทุกคนก็ไม่ได้ขึ้นนะพี่ไม้อ่ะ
ไม่พี่มาโชว์ความหล่อไงพี่พี่มาขิงความหล่อของรถไง
ไม่ไหวเลยพี่ ไม่ไหวเลย
เนี่ยรถพี่มันหล่อนะ มาดูดิ
เพราะผมหลอกกว่าเนาะทุกคนเนาะยังไงรถเถาก็หลอกกว่าอยู่แล้วนะทุกคนนะ
โอ้ เราถอยมาโชว์ความหล่อเท่ของรถไงทุกคนแบบ จอดโชว์อยู่คนเดียวเนาะ เออเลยเอาความหล่อเท่ของรถมาแบ่งให้อะไรเงี้ย
ยังไงทุกคนเดี๋ยวเรามาเทตรงนี้นะผมตรงที่รถไถอยู่นะผม
เฮ้ยเกมเต็มแล้วนั่นน่ะ
ยังพี่แค่ขึ้นกอง แล้วก็เอาเราก็เอาเยอะๆหน่อยก็ได้พี่เวลาเทรถไถมันจะได้มันจะได้เทเป็นกองมันจะได้ดันเป็นกองใหญ่ด้วยพี่โอ้โหอันนี้
เต็มแล้ว เอามันเต็มแล้วไงรถจริงเขาไม่ใส่เยอะขนาดนั้นหรอก
เยอะพี่ อ่า เอายังหรือว่าต่อ
ไปทำแม่ไปทำแม่
เอาไหมเอาต่อไหม
เอาเสียงแต่รถพี่ไปไหนวะ
อ่า โอเคขอบคุณครับอุ้ย
ไปครับไปครับรีบไปครับถึงคิวเราแล้วครับ
ไปผม รถเอา เกือบขึ้นจะไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะเมื่อกี้
โอ้โห
ลงไปก่อนนะผม
เดี๋ยวเข้าเมืองนี้ต้องแบบคุมผ้าใบด้วยนะฮะ
ไม่จำเป็นนะผมสำหรับผมมันไม่จำเป็น
โอ้ไม่มีไม่มีอดีตโธ่
สำหรับผมมันไม่จำเป็
ป๊าบเทไปลงดับ
น ไปผม
มาแล้วเสียปั๊ม
การมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะทุกคนนะ แต่ทำไมทาง อ๋อทางตรงนู้น
นี่มีไฟมีไฟวิ่งด้วยครับทุกคนนี่เห็นไหม มีไฟวิ่งด้วย
เลี้ยวตรงนี้นะครับผม เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่เอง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  ครับผม ขึ้นดอยไปเลยใช่ไหมพี่ ฮะ
ใช่ครับผม
ไปถูกทางเปล่าวะ ผมมาผมเลยซอยมาแล้ว
ไม่ขึ้นไปทางนั้นแหละถูกแล้ว เชื่อพี่เกม
ไม่พี่เชื่อเชื่อพี่ผมไม่เคยไปถูกทุกทีอะพี่ เออ
โหอย่างอย่างเท่ว่ะทุกคน มันเท่จริงนะเว้ย
นี่เลี้ยวตรงนี้นะทุกคนนะ เออซอยมันนิดเดียวอะทุกคนผมเมื่อกี้ผมไปเลี้ยวอีกซอยนึงพี่
เนี่ยโอ้โห มุมนี้แม่งอย่างเท่เลย
เมื่อกี้ผมไปเลี้ยวอีกซอยหนึ่งเลยพี่โคตรไกลอะ นี่ตรงนี้นี่เองแล้วเราเทตรงไหนอ๋อเทไซต์งานข้างล่างใช่ไหมถอยลงไปใช่ไหมพี่
ใช่ตรงหลุมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารถไถไปดัน
ยังไม่เต็มเลยพี่ไหม
ฮะ
เปิดผ้าใบก่อนนะ
เอาเหรอกดผิดกดผิด
อ๋อติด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 
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ถอยไม่ผมถอยไม่ตรงถอยไม่ตรง เทลงลงไปเทข้างล่างเลยใช่ไหมพี่
เอารถแมคโครรถรถแมคโครจมแล้วหรือเปล่าน่ะ โดนรถไหลรถไหล
ลงไปเทข้างล่างเลยนะทุกคนนะเราตึงพอครับผม เองนักเลงพอผมอือ เรียบร้อย
แล้วเราก็ใส่เยอะเหมือนกันนะ
ไหม ติดไหมถ้าผมไม่ติดโอเค
ไปครับผมคุมผ้าใบก่อนนะฮะนี่เลย
อ่าทุกคนเราไปใส่ต่อผมเที่ยวต่อไป เที่ยวต่อไปของเรานั่นเองนะทุกคนนะ นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผมเพื่อกลับไปที่หน้างานนะทุกคนนะโอ้พี่ไม้มานู่นล่ะได้ปะ
กำลังไปครับกำลังไปครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ขับขวาขับซ้ายพี่อ้ายผมชนเขา
เอา เอาเกม
ไปครับผม
เกมเป็นลอดเสาไฟเลย
รถแรงพี่มันคุมยากพี่ธรรมดาครับผม
โหเกมขับไม่เซียนเองหรือเปล่า
โอ้ยผมชนอยู่เรื่อยๆผมชนเรื่อยๆเนี่ยตาเนี้ย ไม่ไหวไม่ไหว
ทางแคบอ่ะ ขับยากนิดนึง
ไอ้ ตอนตอนถอยลงไปนะพี่โคตรยาก
นี่มันจะยากแค่ไหนกันเชียว
ใช่ผมไปชน damage รั้วพี่ไปติดรั้ว
โหตรงนี้คือ เอาเรื่องอยู่นะ
อ่าถอยครับผม มาบางปาม
ถมบ่อถมบ่อครับถมบ่อ
บางปามครับบางปาม
นี
ลงมาล่างเลย่นะ
ลงเลยเหรอ
โอเคได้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 
นี่นี่เลยครับโอ้โห
ขึ้นไปอีกนิดอีกนี่ก็ได้พี่เกม
โอเค ได้ไหม
ได้ได้ได้
ประมาณนี้ได้ไหมอ๋อติดติด damage ดัมดัมมี damage ดัมมี damage ไหลไหลไหล
โอ้สเกิร์ตพังแล้วว่ะปาล์ม ถอดสเกิร์ตได้ไหมนี่
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับผมตอนนี้เราได้ปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ
เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบนะครับ
ได้พี่
<laughs> เดินไปอีกก็ได้พี่เกม
นะ
เดินหน้าไปอีก
สักครู่เหยียบไม่ขึ้นเอ้ยเร่งไม่ขึ้น ได้ยังประมาณนี้
ลงไม่อีกไม่ถึง ได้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 
เหมือนรถจะเหมือนรถจะขึ้นไม่ไหวนะตอนนี้ เออ
รถไม่แรงหรือเปล่า
ก็รถเทาอะนะอ้ายเอ้ย <chuckles> ไม่ไหวไม่ไหวรถผมมันรถเทาอ่ะ เลยเลยปาล์มเอาให้กองมันใหญ่
อ่ามารอคิวครับมารอคิว รอคิวก่อนครับ รอคิวครับผม
ที่สามหกศูนย์ ป้ายสุราษฎร์นะผม เรียนสุราษฎร์ธานีเอาปาล์มเทไม่ลงน้ำ เออ เต็มยังนี่ อ่าเวลาทุกคน โอ้โหสามเอ็มโคตรชิล
ไปแล้วครับ ถึงคิวเราแล้วถึงคิวเราแล้ว
นานๆทีเราจะได้เล่นรถเถานะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ที่เนี่ยผมชอบครับผม
โหรถเถา เกมเพิ่งเล่นไปเมื่อวานเองรถเถา
ได้ได้ได้
ฮะเมื่อวานเล่นรถอะไรพี่
เกม เกมเล่นล็อกกี้ป่ะเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวานถ้าผมจำไม่ผิดเอ่อพี่เมกาพี่ขนไม้
เหรอ
<chuckles> หกล้อเมื่อวานอ่ะ
วันวันวันก่อนไงวันก่อนไง
วันก่อนเราเล่นล็อกกี้ใช่พี่แต่มันไม่เท่าเท่าคันนี้ไงพี่
ไม่มันก็พอๆกันแหละแต่มันคนละคนละรุ่นกัน
ผมเลยซอยอีกแล้วพี่ ซอยอยู่ข้างหลังพี่เค เออ ไอโอยู
เสียเกมเข้าเหม่อลอยครับ
ไปครับผม
ตายแล้วตายแล้วเสียเกม
ซอยอยู่ตรงนี้แต่เราเลยไปไกลเลยนี่เมื่อกี้ นี่ครับผม เราถอยลงตรงนี้นั่นเองนะทุกคนนะ แล้วไอ้สามเอ็มคันนี้ตอนขึ้นเนินแล้วแรงมีไง ไม่ยอมเบรกให้ด้วย ตั้งลำถอยใหม่ ถอยใหม่ถอยใหม่ เสียงถอยนี่ก็สุดนะทุกคนนะ A E I O U นะทุกคนนะ โอเค เอ้ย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 ตูดยกเรียบร้อย เทแล้วเดินหน้าไม่ได้รถผมอะเมื่อกี้ ดากยกเลยอะ ไปครับผม
ใกล้ใกล้ใกล้จะเต็มยังเกม
ได้แล้วพี่เดี๋ยวผมมาเที่ยวนี้ก็น่าจะเต็มอ่ะ แต่พี่มาเที่ยวนี้แล้วผมมามาอีกเที่ยวหนึ่งอ่ะน่าจะพอดีพี่
แล้วเราก็ใส่เยอะซะด้วยสิ
แล้วพี่ใส่เอง
โอเคครับ
พี่ ไม่ออกหน้างาน
คุณพ่อไปก่อน
งานแท้
ได้เวลาออกไปแซด
เที่ยวนะแต่อาย
ได้เวลาออกไปแซดครับผม
ไป
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย สาม เอ็ม เอาเอามาทางไหนแล้ว
เอาแล้ว ขับขวาพี่โอ้โหเมื่อกี้ขับขวาอยู่อ่ะ
โอ้ไม่ก็เมื่อกี้พี่หลบเกมไงเกมชนเสาไฟ
เออ ตายจูบกันเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวผมไปอีกดัมนึงก็น่าจะพอดีแล้วพี่
โอเคครับผม เดี๋ยวพี่เอารถไถดันรอแล้วกัน
อย่าป่าข้าวโพดนะผมขออนุญาต เอ้ยได้ไหมยกแขนขึ้นหน่อย โอเคตรงนี้ได้ไหมฟาร์ม
ได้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 
ตรงนี้นะพี่เบรกอะ
เอา ชนเสาไฟดีกว่าหลับในนี่หว่า
เออพี่ไม้หลับในนะทุกคนนะหลับในยังในเกมครับผม
ชิบหายแล้ว
เออ
หลับใน หลับในในชีวิตจริง ชิบหายแล้ว
วัยรุ่นหลับใน
เพราะว่าอยู่รถติดอะไรเอ้ายิดเคติดเสาไฟนี่หว่า เออ เออตั้งใจถอยครับผม หน้างานอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะฮะ
ตอนนี้เราต้องรอนะทุกคนนะ
อ่าดัมครับผมดัม
รอครับผมตอนนี้ ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวพี่เอารถไถมาดันรอ ระหว่าง รอเกมมาเที่ยวอีกเที่ยวหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวก็เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเต็มละรถผมอ่ะ โอ้รถกระโดด ใกล้เต็มยังปังปาม
อ๋อจะขับรถตกเขา
ครับผม
หลับใน
จะขับเทรลเลอร์ตามไปไหมไอ้ป๊าบ แกล้งผมพี่ <laughs> ไอ้ปาล์มจะแกล้งผม
เนี่ย เกมเกมถอยมาเทตรงเนี้ยได้เลยเนี่ย
โอเคครับจัดไป
ล้อมันจมอ่ะถ้าล้อไม่จมนี้ ถ้าดินมันเหยียบแล้วล้อไม่จมนี้มันจะดันสวยมากเลยนะ
มันแบบนั้นอ่ะ
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะเกมมาเทอีกเที่ยวหนึ่งพอดี
นี่ทุกคนซอยน่าจะอยู่นี่ไงซอยข้างหน้าเรานี่เลยนะทุกคนนะ
ฝั่งนู้นรถไถไปไม่ได้วะ
ชอบเลยนะผม เราชอบเลยอ่ะทุกคนเมื่อกี้เอ้ย ไปผมมาแล้ว แบกมาอย่างเยอะด้วยนะมาเป็นกองเลยอ่ะ รอสักครู่พี่เดี๋ยวผมเทตรงหน้าหน้านี่เลยตรงหน้าหลุมนี่เลยแล้วพี่ก็ดันให้มันปีนไป
เฮ้ย หลับใน
เละ เละแล้ว
นี่รออยู่ครับรออยู่ เออตกเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โตพี่โอ้โหระดับเซียน เซียนเขาขับกันแบบนี้แหละพี่
มามาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเกมดาวเลย
ธรรมดา เบรกไม่อยู่พี่อือ เดี๋ยวผมเออสามเอ็มไป อ้าวเดินไม่เดินไม่ได้โอเค ไปเลยพี่ เอ้ย เออมันขึ้นมาโอเคครับผม
แอนโอ้โห
จอด จอดตรงนี้แหละนะทุกคนนะ โอ้ยปิงปิงปิงอะไรเนี่ยทำไมเดินมันหน่วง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  ผมเดินแล้วมันหน่วงพี่
มับ อะไรนะ
เฮ้ยทำไมคนเดินแล้วหน่วงอ่ะ โอเคหายหน่วงแล้วพี่
นี่ ฝั่งนู้นเสียดายรถถ่ายไปไม่ได้
ปามาแล้วพี่ปามาแล้ว ดันเลยดันเลย ดันเลยดันเลยครับผม <laughs> ไหวไหมพี่
มันติดอันนั้นอ่ะไอ้ ล้อล้อหน้ามันจมอ่ะแล้วมันพาดันลงลงลึกอ่ะดูดิ ประมาณนี้
ต้องให้บางปาล์มขับแล้วแหละพี่ผมว่านะจังหวะเนี้ย
นี่ก็พอได้นะถมบ่อเสร็จอยู่นะนี่ เห็นไหม
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
อ่าวันนี้ทำงานเสร็จด้วยแหละ โอเค
เออ
วันนี้ทำงานเสร็จด้วยแหละ
บางปาล์มขับเทรลเลอร์มาหาเลยนะทุกคนนะ เออ
อ่า ถมเสร็จพอดี
ไปพี่ เราไปกันดีกว่าครับผม
เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม